กฎ สี่ ข้อลงทุนหุ้นนอก พร้อมเป็น ‘เหยี่ยวที่บินออกไปข้างนอกไล่ล่าความเติบโต ดีกว่าเป็นนกกีวีที่อยู่กับที่ โดยวีรพงษ์ธรรม ต้นแบบนักลงทุนเน้นคุณค่ากฎข้อที่ หนึ่ง พรมแดนคือเส้นสมมุติ เราต้องออกไปล่าเหมือน ‘เหยี่ยว อย่าให้ดัชนีหุ้นปิดโอกาสการลงทุน เพราะทุกตลาดหุ้นมักมี super stock สอง มีรันเวย์สำหรับการเติบโต ยิ่งอยู่ในช่วง growth stage ยิ่งมีโอกาสมาก สาม เข้าใจธุรกิจอย่างแท้จริง โดยต้องเข้าใจสินค้าและบริการของธุรกิจ สี่ รู้จักความเสี่ยง ที่ใดมีความเสี่ยงมาก เท่ากับมีโอกาสมาก โดยมี สาม กลยุทธ์การลงทุนมาแนะนำด้วยนะคะ กลยุทธ์แรก Hunting หรือการล่าหุ้นที่ทุกๆ คนพุ่งเข้าหา โดยต้องเข้าให้ไวแล้วก็ออกให้ทันถึงจะชนะ กลยุทธ์ที่ สอง Trapping หรือการล่อ รอให้ราคาถูกค่อยเข้าซื้อ และกลยุทธ์ที่ สาม Farming หรือการลงหลักปักฐานเป็นหุ้นที่ลงทุนระยะยาวได้ และรู้เมกะเทรนด์ที่กำลังมา